ครับกับคอนเสิร์ตที่ญี่ปุ่นนะครับผม Happy Holiday ครับผมของค่ายก็เป็นคอนเสิร์ตที่ รวมศิลปินทั้งค่ายไปเลยครับผมยกเซตไปใหญ่เลยครับ
เป็นไงบ้างกับการที่แบบรวมไปทำที่ญี่ปุ่นอย่างครั้งทั้งค่ายเลย
ครับจริงๆก็เป็นคอนเสิร์ตที่ถือว่าใหญ่พอสมควรเพราะว่า hall ใหญ่มากๆครับผมเป็น hall ที่แบบมี3ชั้น แล้วก็เป็นคอนเสิร์ต3วัน แล้วก็ศิลปินแต่ละวันไม่เหมือนกันด้วยครับผมแล้วก็แบบเหมือนทุกคนแบบร้องกันคนละ5เพลง ก็ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตที่ใหญ่ครับ
แฟนคลับญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้างฮะ
ครับเพื่อนงานญี่ปุ่นน่ารักมากเลยครับทุกคนแบบเรียบร้อยกันมาก
เออ
คือขนาดจะกรี๊ดเขาก็ยังแบบรู้สึกว่าแบบเขินที่จะกรี๊ดเลยครับผม
เออตบมือเหรอเขาเป็นแนวแบบตบมือ
เขาอารมณ์แบบสมมติว่าถ้าเราโชว์เสร็จอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่กรี๊ดกันเขาจะอารมณ์แบบ อะไรอย่างเงี้ยแบบ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยครับผมมากกว่า
มันทำให้เรา entertain ยากไหม
มันทำให้เราต้องปฏิบัติตัวไงที่รู้สึกว่า
อะไรนะครับ
เออ
คือ
ก็เขินไหม
ด้วยความที่เราไปญี่ปุ่นค่อนข้างบ่อยครับผมพวกคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็เหมือนแบบด้วยความที่เป็น GMMTV เนาะแบบเด็กเราก็ไม่ค่อยธรรมดาเท่าไหร่ก็เหมือนละลายพฤติกรรมแฟนคลับทุกคนแล้ว
อืม เออ เออ
เหมือนครั้งที่แล้วแบบเหมือนเขายังไม่กล้าที่จะแบบกรี๊ดกันเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ครั้งนี้ก็เหมือนทุกคนเริ่มที่จะกรี๊ดกันแล้วครับผม
เออ
ใช่
น่ารัก
เพื่อนๆในกลุ่มทีมทีวีเป็นไงบ้างกับงานครั้งนี้
ครับ ครับก็จริงๆคือทริปนี้เป็นทริปที่แปลกมากๆที่ว่าคือพวกเราเหมือนแบบทุกคนจะแยกคู่กันไปหมดเลยครับผมก็คือแบบผมก็จะไปอยู่อีกคนนึงอย่างเช่นแบบพี่กันก็อาจจะไม่อยู่กับพี่ออฟจุงก็อาจจะไม่อยู่กับดังพี่บุ๊กอาจจะไม่อยู่กับพี่ฟอสอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็แบบแยกวันกันเพราะว่าโชว์แต่ละวันก็ไม่เหมือนกันครับ โชว์วันแรกก็จะเป็นแบบร้องทุกคนเลยวันที่สองก็จะเป็นสายแบบเหมือนแบบพูดสาย entertain อะไรแบบ
อ่ะ อ่าทอล์กโชว์
อารมณ์ทอล์กโชว์แล้ววันที่สามก็จะเป็นสายเต้นครับผม
เออ เออ
ซึ่งผมก็อยู่
ใน part ไหน
อีก part ไหน
part สามวันที่สามอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เต้นเลยเหรอโชว์
จริง
ใช่ใช่
อย่างนี้เราแบ่ง
stage
ใช่ใช่
กันยังไงเราแบ่งกันยังไงอ่ะความวุ่นวายต้องแบ่ง
อะไรนะครับ
part กันขนาดนั้น
จริงคือผมรู้สึกว่าทีมงานเราเก่งมากเลยนะที่มองเห็นตรงนี้ที่ว่าเออคือคนนึงไปวันแรกคนวันวันสองวันวันสามก็คือวันที่สามผมก็จะมีแบบมีผม
เออ
มีปอนมีพี่กันครับผมแล้วก็มีพี่บุ๊กแล้วสุดท้ายคือพี่มิกซิลครับ ใช่คืออยากจะบอกว่าทุกคนนี้คือสายเต้นกันหมดเลยแบบอาจจะเต้นไม่เหมือนกันเต้นหลากหลายสไตล์แต่ก็ถือว่าแบบ unique ครับผมใช่
เราซ้อมกันเยอะไหมกว่าจะได้ให้ได้ขนาดนี้
จริงด้วยความที่ตารางของแต่ละคนก็แบบเหมือนแบบทุกคนแบบทำงานกันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยครับผมอาจจะแบบแบ่งกันซ้อมอาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ก็ถือว่า พอมีเวลาอยู่บ้างครับ ใช่สำหรับจริงๆสำหรับโชว์5เพลงจริงๆแบบซ้อมประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ถือว่าน้อยแล้วครับ
จูงได้เที่ยวบ้างไหมลูกไป
ว่าวันเนี่ย
รอบเออ
เพราะว่าทุกคนก็คือเหมือนว่าทริปโชว์ก็คือบังหน้าแต่
ครับ
เออ
จริงๆก็คือไปช้อปปิ้งกันแล้วก็ไป
เห็นเหมือนแบบเดิน
เออใช่กำลัง
เที่ยว
เล่นเที่ยวกันเยอะเหมือนกันนะ
จะถาม
ครับจริงๆก็ผมไปครับจริงๆผมได้อัด
เออ
vlog มาให้แฟนๆด้วย
นี่แหละ
ใช่คือแบบเหมือนตอนนั้นแบบขยันมากไม่รู้อะไรไม่รู้อะไรแบบมากระตุ้นก็คือแบบถ่าย
เออ
vlog แบบตลอดทางแบบ
แล้วลงช่องไหนลูก
ลงไปแล้วครับลงไปใน Twitter ครับ
ทวิตเตอร์อ๋อ
ใช่ใครที่อยากดู vlog ก็สามารถเข้าไปดูใน Twitter ได้
ไม่ทำลง YouTube เลยเหมือนคนอื่นเขา
เออ YouTube ยังทำไม่ได้ครับผมใช่ก็ยังแบบยังให้แบบค่ายทำให้อยู่ใช่ครับพี่
อ๋อ ใครถามเออ
ให้พี่ถามใน part ช้อปปิ้งบัตรเครดิตในมือเราสั่นมาเพราะแต่ละคนเขาก็
อืม
เออ
สั่นรูดกันแบบว่า
วงเงินเต็มไหมเอางี้
ครับจริงๆแล้วคนอื่นอาจจะแบบช้อปปิ้งกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อย่างพี่เตอย่างเงี้ยเขาก็แบบว่างงรูด
จริงๆแล้วผมเนี่ยก็อยากจะช้อปปิ้งเหมือนกันครับแต่แค่เหมือนแบบด้วยความที่ไปญี่ปุ่นแล้ว
เออ
คือหลงทาง
ฮะ
เสียเวลากับการหลง
คือ
เป็นผู้ประสบภัยเหรอ
ทางเหรอ
หลงทางครับแล้วก็เหมือนแต่ต่างคนต่างไม่มีเงินสดด้วยต้องแบบหาเวลาไปแลกตังค์ที่แบบไปแบบซุปเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็คือออกจากโรงแรมเที่ยง
อ๋อ
กว่าจะถึงชิบูย่าก็ประมาณ4 โมงครึ่งแล้วครับ
โห
ก็คือเดินทางทีก็
สี่ชั่วโมงนี้
ทำไม
คือสี่
ใช้เวลาเดินทาง
ไกลขนาดนั้นนะ
อันนี้เราเดินหรือเรานั่งใต้ดิน
หลงครับ
อ๋อหลง
ลง
คือเกินสถานีไปแล้วก็ต้องกลับมาสถานีเพื่อต่ออะไรอย่างเงี้ยเหมือนฝรั่งมาไทยอ่ะไปลงตรงสยามไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อย้อนไปย้อนมา เออ อ่าอ่าก็อ้อมไปอ้อมมากว่าจะถึง
ใช่ครับ
อันนี้เราไปผู้ประสบภัยกับใครไปกับใครที่หลงหลงเนี่ย
ไปกับพี่กันครับพี่กันพี่บุ๊กน้องโฟร์แล้วก็เจมีไนน์ครับใช่
อ่า
ในทริปนี้มันมีผู้นำไหมลูกอย่างเช่นแบบเฮ้ยเดี๋ยวผมนำเองเป็นไกด์เป็นอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าไม่มีใครน่าจะเป็นผู้นำได้
หรือว่างงกันทุกคนเลย
คืองงกันทุกคนเลย
อ่าสบายใจ
คือ คนที่ดูจะพึ่งพาได้สุดก็น่าจะมีพี่บุ๊กครับ
อ่า
แล้วก็พูดได้แล้วก็เป็นมีผมครับมีพี่บุ๊กกับผมก็คือเป็นคนเปิด
เออ
map ดูตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คือ ก็ไม่ได้เก่งมาก
อ่า
ผลลัพธ์ก็ออกมาอย่างที่เห็นก็คือถึงชิบูย่า4 โมงครึ่ง
หมายถึงพี่บุ๊กนี่คือด้วย
ครับ
พี่บุ๊กนี่คือเป็นหนึ่งในคนนำ
ใช่พี่บุ๊กก็ถือเป็นคนนำ
คนน
แต่เขาไม่ลืมโทรศัพท์ไว้ที่โตเกียว
ครับผม เออ ก็ผมว่าก็คงมีผิดพลาดกันบ้างแต่คือวันนั้นอ่ะผมอ่ะคือผมออกก่อนจากโรงแรมแล้วแบบผมอ่ะเอ้ยพี่บุ๊กผมไปแล้วนะผมไปแล้วนะอะไรเงี้ยผมก็นึกว่าพี่เขาจะตื่นแล้ว
ำเออ เออ เออ
แต่แบบผมแบบ เหมือนสั่นสั่นไม่แรงพอมั้งพี่เขาไม่ตื่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมเขาก็เลยเหมือนแบบตื่นสายประมาณ15
เออ เออ
นาทีแล้วเขาแบบเฮ้ยกระวนกระวายอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยน้องจุงออกจากห้องแล้วเหรอ
เออ
เฮ้ยตายแล้วทำไงดีอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นระหว่างนั้นตอนผมกำลังขับรถไปสนามบินอยู่
อืม
มีพี่ถามีแบบพวกพี่เตนั่งฟังอยู่แล้วแบบผมเปิด speakerphone กันใช่ไหม
เออ
เนี่ยพี่ถาฟังอยู่นะพี่บุ๊ก
เออ
ชิบหายแล้ว
เออ
ก็คือแบบตลกมากจริงอยากถ่ายมากมาลงใน vlog มากแต่ก็คือนั่นแหละครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับใช่
เออ เออ
แต่ทริปนี้แบบว่าไปทำงานด้วยอยู่เหมือนได้ไปพักผ่อนกันด้วยเลยนะเหมือนเฮฮามาเฮฮากัน
รีบไป
ด้วยความที่เป็นวันที่3อะครับก็เหมือนแบบไม่ได้แบบพักผ่อนในขนาดนั้นอาจจะแบบทำงานตอนเช้าแล้วก็แบบไปเที่ยวครึ่งวันอะไรอย่างเงี้ยผมซึ่งครึ่งวันของพวกเราก็คือมันก็จะหมดกับการหลงทางครับ ใช่
ซึ่งเราจะได้เห็นภาพที่โชว์กันบ้างไหมเพราะว่าในภาพแต่ละคนก็คือเหมือนไปเที่ยวเป็นกลุ่มเป็นคณะ
เออใช่ภาพที่เห็น เหมือนไปเที่ยวกันเลยเหมือนไม่มีภาพในงานเลย
ไปเที่ยว ก็มีก็จริงก็มีครับจริงก็ลงโซเชียลกันค่อนข้างเยอะเลยถ้าใครอยากเห็นก็สามารถไปดูได้ใน Twitter
เออ ไปดูในแท็ก แฮชแท็กต่างๆเนาะ
ใช่ใน Twitter แบบ account ส่วนตัวหรือว่าใน IG ก็ได้ครับผมว่าน้องๆก็ลงน่าจะลงรูปกันเยอะอยู่ครับ
เออแต่ก็เป็นรูปเที่ยว
ใช่ใช่
ค่ะ
ที่
รูปเที่ยวใช่
ดังไปด้วยใช่ไหมทริปเนี้ย
ใช่
คุณดังเข้าไปด้วยใช่ไหมทริปเนี้ยคุณดังเขาเป็นไงบ้างทริปเนี้ย
อะไรนะครับ ดังเหรอครับ
เออเขาเป็นไงบ้างทริปเนี้ย
คือเอาจริงไหมนะคือไปด้วยกันจริงๆครับแต่แค่เหมือนแบบไปถึงปุ๊บเจอกันแค่ประมาณ15นาทีคือเจอวันแรกใช่ไหมครับ แล้วดังอีกวันหนึ่งดังเขาก็ต้องทำงานตอนเช้า ก็เลยแบบคุยกันว่าคุยกับพี่แบบพี่ฟอสกับพี่บุ๊กกันว่างั้นเรามาสลับห้องกันไหม พี่ฟอสอะตื่น7 โมงดังก็ตื่น7 โมงเพราะฉะนั้นอะให้ดังอะไปนอนกับพี่ฟอสแล้วพี่บุ๊กก็นอนกับผมเพราะว่าจะได้แบบอีกวันหนึ่งจะได้ไปเที่ยวด้วยกัน แล้วแบบพี่ฟอสพี่บุ๊กก็จะได้ไปทำงานตอนเช้า
ทริปนี้เขาเป็นไงบ้างคุณดัง
ใช่ ทริปนี้เหรอครับ พูดได้เลยว่าเจอกันน้อยมาก เจอกันน้อยมาก อยากจะเล่าอย่างหนึ่งทุกคนน่าจะเคยเห็นคลิปอยู่
อ่า
ที่แบบเป็นแบบคลิปแบบทำท่านี้ใน TikTok เปิดตาแล้วก็ดึงมาอะไรอย่างเงี้ยมาหอมแก้มอะครับ ก็คือมีคนเรียกร้องเยอะมากให้ทำคลิปนี้อะไรอย่างเงี้ยคืออยากจะขิงแหละครับ คือผมไปปุ๊บใช่ไหมเขาทำงานเสร็จประมาณ4 ทุ่มครึ่งเขาบอกว่าเพื่อนมา ทำ challenge นี้กัน
อ่า
คือปกติอ่ะผมไม่ได้แบบคาดหวังว่าเขาจะแบบเรียกร้องมาให้เราให้แบบให้มาทำอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่วันนั้นคือแบบเขาบอกว่าเฮ้ยเพื่อน มาทำกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ่ายกันแล้วก็ลงอย่างที่ทุกคนได้เห็นวันนี้